คลิปนี้เป็นการรวมมีมของเราไว้ด้วยกันจาก อี พี สิบเจ็ด ถึง อี พี ยี่สิบ ขอให้สนุกกับคลิปนะครับ คนอื่นใส่ โอ้โหหล่อนึกว่าบอยแบนด์เมื่อผมใส่
กูเตรียมพร้อมไปตัดอ้อยละภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อผมเดินเข้าห้องน้ำที่โรงเรียน
ฮึมชูแวบยินดีต้อนรับเข้าสู่แดนสนธยาถึงหมอกควันจะบังตาแต่สายตาก็มีแต่เธอคนเดียวนะจ๊ะ
君の虜になってしまえばきっと。
ผมเดินเข้าร้านอาหารแม่ค้า
กินอะไรจ๊ะพ่อรูปหล่อ
ก็รู้สึกว่าผมอืมนี่เราหล่อขนาดนั้นเชียวเหรอเมื่อพูดถึงโฆษณาเกมโฆษณาความเทพ skin ความมหัศจรรย์ภาพสวยทักษะการใช้สมองไม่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 เล่นโง่ๆให้คนดูหงุดหงิดแล้วให้โหลดมาเล่นตามใช่ใช่นี่แหละเห็นบ่อยเลยในโฆษณาเกมบางเกมอ่ะมันจะเล่นแบบโง่ๆให้เราแบบหงุดหงิดแล้วเราก็หลงไปโหลดมาเล่นตามด้วยนะชุดเกราะที่ไร้เทียมทานใน Minecraft ชุดเกราะโล่ยังไงล่ะไม่มีใครสามารถทำอะไรฉันได้แน่นอน
ผมที่บังเอิญเขียนปีกกาให้เท่ากันไม่มันเป็นไปไม่ได้นะฉันเขียนทุกครั้งมันก็ไม่เท่ากันทุกครั้งนี่นะผมที่กำลังจะเล่นมือถือจับมือถือปุ๊บแม่เรียกใช้ปั๊บ เมื่อคุณเดินออกจากร้านโดยที่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเป็นธรรมชาติเข้าไว้นิ่งเข้าไว้นายไม่ได้ทำอะไรผิด <laughs> ผมก็เคยฮะผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยผมเดินออกไปก็จะเขินๆหน่อยว่าได้เรื่องการเรียกสีผู้หญิง
มันคือสีแดงสีเชอรี่สีกุหลาบสีแยมอะนะ
ผมที่เป็นผู้ชายมันคือสีแดงอะทั้งหมดมันคือสีแดงเท่านั้นอะสมองผู้ชายอย่างเราอะจะเรียกสีแค่โทนเดียวเท่านั้นอะนะ
ผมเห็นภาพนี้ก่อนนอนหึ ชิบหายแล้วมันเป็นแบบนั้นได้ไงวะ
นอนไม่หลับกันเลยทีเดียวครับ
ผมได้ได้ใบสั่งยาลายมือหมอ
หมอมาเขียนเชี่ยอะไรลงไปเนี่ย
ด็อกเตอร์ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า
นี่แหละคือลายมือหมอที่กูได้ในใบสั่งยาเมื่อกี้
พ่อที่อยากให้ผมเป็นวิศวะแม่ที่อยากให้ผมเป็นหมอ
ผมที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัดไงล่ะฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เมื่อคุณขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วต้องหลบทางให้คนที่เดินย้อนสอน
กูจะหลบทำไมอ่ะหรือหรือกูทำผิดกฎหมายวะกูหลบทำไมวะวิทยาศาสตร์บอกว่าอาหารให้พลังงานนะ
ผมที่หลังจากกินอาหารเสร็จ
นอนดีกว่าพลังงานอะไรไร้สาระกูไม่ใช้อยู่แล้ว
ทุกคนเคยเป็นไหมฮะหลังจากที่กินอิ่มๆแล้วเรามักจะง่วงแล้วเราก็นอนไปเลยอะไรเงี้ยกลุ่มของผมตอนเลือกว่าจะกินอะไรดี
แล้วแต่มึงเลยเพื่อนแล้วแต่มึงเลย
แล้วแต่มึงเลย
แล้วแต่มึงเลยเพื่อนแล้วแต่มึงเลยเพื่อนสรุปไม่มีใครกินอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เมื่อคุณกำลังนอนเล่นโทรศัพท์แล้วทำร่วงใส่หน้าตัวเองสีหน้าของคุณ
มันล่วงมาได้จังไหนนี่
เพื่อนถาม
นายทำอะไรคลายเครียดเวลาเศร้าๆเหรอเพื่อน
ฟังเพลงเพื่อน
แต่นายก็ฟังเพลงตลอดเลยนี่
ก็กูเศร้าตลอดเวลาไงเพื่อนทุกคนมีแฟนแล้วยกเว้นกู
Nope. ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ์ตูนทอมแอนเจอรี่ <laughs> เจอรี่หน้าตามึงเยอะมาเลยนะ
รู้แล้วหรือยังไวๆสามารถกินช้าๆได้
แล้วกูจะรู้ไปทำเพื่อ
ใช่นายรู้แล้วนายจะได้กินแบบฉันไงล่ะไม่ใช่คือแบทแมนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบทแมนอะไรเนี่ยแมลงสาบกลัวหนูหนูกลัวแมวแมวกลัวหมาหมากลัวผู้ชายผู้ชายกลัวเมียเมียกลัวแมลงสาบมันคือวัฏจักรยังไงล่ะปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ไม่อยากจะคิดเลยนะว่าในอีกสามสิบปีมนุษย์จะใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรกันได้บ้างนะนะปี สองพันยี่สิบ
ทีเร็กซ์ หนึ่งหมื่น ตัวปะทะไก่ แปดแสน ตัวกูใช้คอมพิวเตอร์ทำแค่เนี้ยเพื่อน
พระอิศวรที่คนทั่วไปรู้จักเป็นเทพที่ทรงพลังมากพระอิศวรที่ผมรู้จัก
จงบูชาข้าพระอิศวร
สิ่งที่คนไทยบูชาคนไทยเรียกลูกนิมิตคนต่างชาติเรียกฟอริโลวัชเชอร์
<laughs> เฟอริโรวัชเชอร์ก็คือช็อกโกแลตที่มันห่อด้วยฟอยล์สีทองทองนั่นนะครับเมื่อคุณอยากเอวเล็กลงแต่คุณไม่อยากออกกำลังกายซื้อเสื้อตัวนี้มาใส่ซี่เสื้อลวงตาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันลวงจริงๆด้วยนั่นน่ะเอวมันเล็กลงจริงๆด้วยผู้หญิงบอก
ฉันชอบผู้ชายขาวๆอ่ะนะ
ขาวพอหรือยังจ้าน้องสาวเมื่อผมนอนไม่หลับรับไปอาจารย์ยอดหนึ่งบทฟังแล้วนายนอนหลับแน่นอนคนอื่นมันก็แค่แตงกวาดองอ่ะมันไม่มีประโยชน์หรอกนะแตงกวาดองดิ
ได้เวลากำจัดไอ้พวกหนูสกปรกแล้วสินะ
ไม่มีใครแมว
ตากหนูตายสักตัวไม่เพื่อน
มองดีๆมันก็เป็นโคคาโคล่านะนะเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันเครื่องบินใช่ไหม
สนใจกินต้มหม้อไฟด้วยกันไหมเพื่อน
โอ้หม้อไฟจริงๆแบบหม้อไฟเลยอะการไฟฟ้าไม่ถูกใจสิ่งนี้ขนมปังที่ชายชาตรีควรกิน
อืมกิน
ไทยมีซิกแพคกันเลยทีเดียวนะกินฉันสิเมื่อคุณใส่แว่นสายตาพ่อแม่อืมดูฉลาดขึ้นนะลูกในสายตาแฟนคุณ
ให้หล่อเหมือนดาราเลยอะ
สายตาเพื่อน
อืมมึงเป็นนักการเมืองที่เก่งมากๆเลยเพื่อน
สิ่งที่คุณเป็นจริงๆ
สวัสดีครับ
ถนนหนึ่งเส้นต้องใช้ขั้นตอนและระยะเวลาในการสร้างผู้ขับขี่บนท้องถนน
อืมเร่งไปเลยร้อยห้าสิบไปเลยกูไม่สนนะกูรีบเฮ้ยเพื่อนทำไมแกเล่นเกมเก่งจังวะ
พ่อแม่ฉันเป็นหมอไงเพื่อนลมหายใจของศัตรูเนี่ยฉันได้ยินตั้งแต่สามร้อยเมตรที่แล้วนะเพื่อน
กูว่าแล้วทำไมมันได้ยินทั้งหมดเลย
ผ้าอ้อมเด็กยุคอนาคตเทสลาผ้าอ้อมใส่ทีขี้ย่อยสลายเองเมื่อสิบปีที่แล้วผมพยายามเอาแม่เหล็กขั้วเดียวกันดึงเข้ามาเพื่อให้มันติดกัน
เออติดเข้าไปสิวะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ติดกันเลย <laughs> นักเรียนทะเลาะกัน
ก็เฉยๆ
นักเรียนถูกบูลลี่
ก็เฉยๆ
นักเรียนผมยาว
อ้าวได้เวลาจัดการให้พวกเด็กเกรียนแล้วจ้องจะเล่นแต่นักเรียนผมยาวจนไม่สนใจอะไรเลยนะครูเนี่ย
E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองนั่นก็คือ Energy เท่ากับ Milk บวก Coffee ความรู้สึกของไอน์สไตน์มึงทำอะไรลงไปเด็กเปรตเมื่อถนนพังคนมาซ่อมถนนบ้านเรา
เอาเทปติดไว้ก่อนนะเพื่อน
เมื่อคุณใช้ตะเกียบไม่เป็นแต่คุณเป็นคนที่ฉลาดเกินไป
ฟิวชั่นแต่ที่สุดฉันก็สามารถใช้ตะเกียบได้แล้วโอ้ไม่นี่มัน
อัจฉริยะ คุณนั่งทำการบ้านกับแมวของคุณคุณทำไปสองชั่วโมงแต่ยังไม่ได้สักข้อ
มาดิเลยไอ้มนุษย์เดี๋ยวกูสอนมึงเอง
แมวรู้สึกทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของมนุษย์มันก็จะประมาณนี้แหละครับเมื่อคุณกดข้ามการสอนก่อนเล่นเกม
เฮ้ยมาเพื่อนกูเตรียมเล่นแล้วมันไม่ได้เล่นอย่างนั้นเพื่อน
เฮ้ยน่ารักจังจีบได้เปล่า
จีบได้ค่ะแต่เรานอนตื่นสายน้ำไม่ค่อยอาบทำกับข้าวไม่เป็นไม่ชอบล้างจานไม่ชอบกวาดบ้านใช้เงินมาเสกกระดาษลักษณะนั้นกันเลยปะ
เออขอโทษครับถ้าผิดคนครับผมตอนอยู่ค่ายธรรมะหนึ่งชั่วโมงของที่นี่เท่ากับเจ็ดปีบนโลกนะเพื่อนโอ้ไม่นะแต่ละวินาทีที่ผ่านไปมันจะช้าซะเหลือเกินปล่อยกูไปจากที่นี่นี่คือสวนหลังบ้านของเกมเมอร์
ปลูกผักไว้เผื่อวันไหนมีซอมบี้ระบาดพวกแกจะได้ออกโรงกันนะลูกๆนะครับพ่อคนนี้น่าจะติดเกมมากๆผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
แก้วที่มีลายจมูกพอดื่มแล้วจมูกจะไปตรงกับปากพอดีเฮ้ยนั่นมันมึงรีบไปซื้อมาให้กูเดี๋ยวนี้เท่าไหร่กูก็จะจ่ายเมื่อผมเรียกแมว
มานี่มาเมียวเมียวเมียวเหลืองมึง
เมื่อผมเรียกหมาเฮ้ยมาหาฉันสิเจ้าหนูเออว่าไงฉันพร้อมที่จะปกป้องนายไปช่วยชีวิตเลยนะ
ทำไมมันต่างกันจังวะนี่มันไม่ใช่แบรนด์ไนกี้แต่เป็นแบรนด์ไลท์ไงล่ะและนี่คือแบรนด์ไนกี้เถื่อนเป็นกูกูก็ไม่ใส่ผมที่กินของเย็นแล้วไอผมที่กินยาแก้ไอแล้วเอายาแก้ไอไปใส่ตู้เย็นมึงทำไปทำเพื่ออะไร
ทำเพื่ออะไร
ป้องกันมันบูดครับ
ผมได้ดูวอลเกอร์กินอาหารแบบอร่อยอร่อยสีหน้าของผมตอนตีสอง
ใช่หิวก็หิวออกไปเซเว่นก็ไม่ได้ฝนตก
เมื่อคุณอยากมีรถและอยากมีแฟนด้วยแต่คุณไม่อยากเสียเงิน
นี่ไงคาถา Photoshop อาจจะตัดไม่เนียนเพราะเรียนวันแรก
หลังจากที่ผมได้ดูภาพนี้ผมได้ยินเสียงครับช่วยกูด้วยมนุษย์ครั้งหนึ่งกูเคยเป็นไส้กรอกเมื่อพูดถึงน้ำหนักในอนิเมะผู้หญิงหกสิบห้ากิโลโอ้โหบวมมากผู้ชายหกสิบห้ากิโล
นี่มันไม้ลูกชิ้นเดินได้เปล่าวะเนี่ยหลังจากที่ทุกคนมองภาพนี้ดีๆแล้วทุกคนคิดว่าเครื่องบินลำนี้สามารถบินได้หรือไม่คอมเมนต์มาบอกทีนะครับ
ผมได้สงสัยว่าก่อนที่จะมีรถยนต์มนุษย์ใช้ยานพาหนะแบบไหนในการเดินทาง
นี่ไงเพื่อนรถขับเคลื่อนด้วยพลังเท้าอมองฟาปรา นี่คือน้ำตาลชูก้าฟรีฮะ
น้ำตาลที่ปราศจากน้ำตาลเพลงใหม่กัสโนวารอฟังได้เลยนี่คือการเปิดคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมา
มือไม่ต้องใช้เท้าดีกว่าระบบเท้าใช้ได้ทุกอย่างแม้ตั้งแต่พัดลมยันคอมพิวเตอร์
ทุกคนเคยทำไหมฮะออกซิเจนถูกคิดค้นเมื่อปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง ผู้คนในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
กูใช้เลยเป็นถุงออกซิเจนขนม สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นคืออากาศ
ผมได้ออกจากบ้านครั้งแรกพร้อมกับทิชชู่กองใหญ่
ไม่ไม่เห็นแปลกเลยแปลกตรงไหนอ่ะไม่เห็นแปลกเลยเมื่อพระเจ้าเกลียดคุณเป็นพิเศษแม้แต่ชูดบ้านลงห่วงเขาก็ยังไม่ให้ลงห่วง
เมื่อคุณขยับหน้าแรงเกินไปจนฟิลเตอร์ ไอ จี หลุด
ว่าไงคะหนุ่มๆว่าไงจะเอาไว้ฟิลเตอร์คุณ
คีย์บอร์ดลายอนิเมะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง บาท
อืมมันน่าสนใจซะจริงนะ
ตั้งในกระปุกออมสิน
ฉันจะได้ถูกใช้แล้วสินะ
ไปวัดทำบุญตักบาตรเลี้ยวขวานอนอยู่บ้านเล่นโทรศัพท์ เมื่อผมกินขนมแล้วเพื่อนมาขอกินแต่ผมไม่ให้สิ่งที่เพื่อนจะทำ
คำว่าเพื่อนนะเพื่อนคำว่าเพื่อนนายต้องแบ่งให้ฉัน
ฟิสิกส์บอก
แรงโน้มถ่วงจะดึงดูดคุณ
แมว
ดึงดูดอะไรมึงดูกูดิ
เราที่พยายามออกกำลังกายหนึ่งนาทีในท่านี้ช่วยด้วยมันปวดมากเลยมาที่ทำท่านี้มาตลอดชีวิต
โหมนุษย์กระจอกว่ะกูทำมาตลอดชีวิตแล้วกูไม่เห็นปวดเลย
ชายชาตรีไปเที่ยวเซลฟี่ มากิ๊กหล่อกันหน่อยทุกคน
ประเทศพัฒนาแล้วคุณโดนหลอก
ประเทศแห่งการหลอกลวงทำไมคลิปมันขึ้นมาซ้อนกันแบบนี้พอดี
เฮ้ยไปจ่ายค่าไฟดีกว่า
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
โอเคกูไม่จ่ายละว่าไงพ่อหนุ่มเทสดี โอ้โหแต่งตัวอย่างเท่เช็ดแค่ผู้ใหญ่บ้านนี่หว่ากฎหมายก็คือกฎหมายเด็กแว้นก็คือเด็กแว้นกฎหมายมันมีไว้แหก
เออเหนื่อยหน่อยนะครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวจัดการให้พวกมันอยากไปต่างโลกสินะ
เมื่อเธอบอก
มาได้นะที่บ้านเราไม่มีใครอยู่เลย
ผมรีบไปด้วยความเร็วแสงมาถึงแล้วแต่ว่าเธออยู่ไหนล่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีใครอยู่บ้านอ่ะ
เอา
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
เมื่อคุณเข้าเรียนและข้างโต๊ะของคุณมีที่ว่างอยู่
มันเป็นที่ของนายแล้วกระเป๋าเชิญไปอยู่ได้เลย
เพื่อนในเกมไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกัน
ได้เลยได้เลย
ออนไลน์เมื่อห้าปีที่แล้ว
พรุ่งนี้ของมึงคือวันไหนวะกูรอมึงจนแก่แล้วเนี่ย
ชี้เป้าตรงกลางเท่ากับมีเสียงดังมากชี้เป้ากับขอบเท่ากับเก็บเสียงเงียบสนิท
ผู้ชายเขารู้กันครับผมหรือว่าผู้หญิงก็ใช้วะ
เมื่อบอกพ่อ
อยากได้ชักโครกแบบนั่งได้จัดไปลูก ดี ไอ วาย ไม่ใช่เรื่องยาก
เมื่อครูเล่าเรื่องผีในโรงเรียนเด็กทั่วไปเฮ้ยมันน่าตื่นเต้นจังเลยอะเด็กหอชิบหายละเมื่อเพื่อนสนิทไม่มาโรงเรียนผม
เหมือนกูนั่งเรียนอยู่คนเดียวเพื่อนเงียบเหงาชิบหายเลย
วันไหนที่เพื่อนสนิทไม่มาโรงเรียนเราจะรู้สึกเงียบเหงาผิดปกตินะครับใครเคยเป็นบ้างครับคอมเมนต์หน่อยนะครับ
นี่คือภาพแมวกับ creeper ของเขาความรู้สึกของ creeper ปล่อยกูปล่อยกูทำมีมฮ่าได้เวลาลงแล้วโดนก๊อปอ้าว
เมื่อมีคนถามว่านับถือศาสนาอะไรอ่ะ
ศาสนาแคทอลิกเพื่อนมึงดูบาทหลวงกูซะก่อน
ทุกคนสงสัยไหมครับถ้าเรานับถือศาสนาแสดงว่าเราเคยมีบาปหรือว่ามีบาปติดตัวมาถ้าเราไม่นับถือศาสนาแสดงว่าเราก็ไม่มีบาป <laughs> Genius คนอื่นไปโรงเรียนเพราะมีหวานใจส่วนผมไปเรียนเพราะอยากเรียน
ก็คนมันตั้งใจเรียนน่ะก็อยากฉลาดอะนะเฮ้ยเพื่อนที่นี่เขานับถืออะไรเพื่อน อ๋อกูรู้แล้วโดเรมอน
หมาพ่อไปทำงานก่อนนะลูกบอกบอกอยู่เล่นกับผมต่อเถอะนะบอก แมวพ่อไปทำงานก่อนนะลูก
เรื่องของมึงอะ
เปิดเทอมวันแรก
กูพกปากกาแค่แท่งเดียวสองวันต่อมาปากกากับลิขิตมันมาจากไหนกันหมดวะเนี่ยบางคนหายก็หายไปเลยบางคนที่ไม่อยากได้ปากกามันจะเต็มกระเป๋าอืมรู้สึกแปลกๆแฮะในห้องกูต้องมี impostor แน่ๆ
แมลงวันทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเย็นยุงทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเย็นถึงเจ็ดโมงเช้า
นี่พวกนี้มันทำงานกันเป็นกะหรือไงวะนี่มันกะไม่ให้กูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยใช่ไหม ดี เอ วาย ไม่ใช่เรื่องยากเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มันอัจฉริยะจริงๆว่ะพ่อฮะพ่อฮะใครคือพระเจ้าของหมาเลยฮะ
พระเจ้าจอห์นวิกไงล่ะลูกหมาฆ่าใครอย่าแตะเมื่อผมเลิกเติมเกม
นี่ไงเงินที่ผมเก็บได้เป็นก้อนๆเลยเป็นล้านเลยนะพี่
เมื่อครูบอกว่าคาบนี้ไม่เช็คชื่อผม
ไม่เช็คชื่องั้นกูให้ตัว
นี่คือท่านั่งที่ไม่ถูกต้องและนี่คือท่านั่งที่ถูกต้อง
ผมที่นั่งอ่านโพสต์นี้กูจะนั่งอะไรก็เรื่องของกู
นี่คือความรู้สึกของหมอนข้าง
เลิกกอดกูแล้วคิดว่าเป็นแฟนได้แล้วไอ้พวกชายโสดทั้งหลาย
เมื่อเพื่อนเอามือถือคุณไปแล้วกดเข้าแอปเหล่านี้ Messenger มึงอย่านะอย่านะกูก็ขม
โอ้โหอย่านะเว้ยกูยังไม่ได้ล้างประวัติเลย
อย่าให้เพื่อนๆกดเข้าแอปเหล่านี้ของคุณเด็ดขาดเพราะเป็นความส่วนตัวยังไงล่ะ
เทอมนี้กูจะตั้งใจเรียนแล้วล่ะ
เนื้อที่ต่อมา
เดี๋ยวกูไปเอาใบลาออกแป๊บ
เมื่อมีวิทยาศาสตร์สองคาบติด <laughs> แต่ครูไม่อยู่
ได้เวลาแล้วเล่นเกม
เมื่อผมอยากเลี้ยงแมวสิ่งที่คิด
โอ้ยแมวน่ารักจังเลยความเป็นจริง <laughs> กูจะขโมยกางเกงในมึงไปซ่อน
เฮ้ยภาพนี้มันดีมนุษย์เข้าใกล้โบอย่างนั้นเหรองั้นแกก็เข้ามาเลย
เฮ้ยเพื่อนมึงจอดรถในห้องน้ำทำไมวะมันไม่ใช่รถเพื่อนมันคือชักโครก Google ไทยแปลอังกฤษสิ่งที่กูค้นหากูได้ผงซักฟอกกับตู้เย็น Google ไม่ใช่ safe zone ว่ะเฮ้ยเพื่อนสองบวกสองได้เท่าไหร่วะเพื่อนมันจะไปยากอะไรสี่ไงเพื่อนโอเคได้เลยกูบอกว่าสีไม่ใช่นิ้วกูไอ้เว้นเฮ้ยนี่ลูกหยุดเอาอาหารมาเล่นได้ละเล่นอะไรแม่ผมกำลังทำกลองชุดอยู่นี่คือรองเท้า Adidas อืม Adidas และนี่ก็คือ amongus
แชร์วิธีการเก็บเงินล้านภายใน สาม เดือน เดือนที่ หนึ่ง เก็บ หนึ่งพัน บาท เดือนที่ สอง เก็บ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เดือนที่ สาม เก็บ เก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ใน สาม เดือนคุณก็จะได้เงิน หนึ่งล้านบาท
เดือนที่หนึ่งกับเดือนที่สองพอทำได้แต่เดือนที่สามคุณจะเอาเงินมาจากไหนวะไปเข้าห้องน้ำปกติห้านาทีห้องน้ำบวกโทรศัพท์เท่ากับห้าสิบห้านาทีมันไม่ใช่ห้องน้ำมันคือ time machine เพื่อนมันจะพาเราไปสู่อนาคตหูฟังแบบมีสายไม่ไม่ไม่เราย่อสายให้มันเล็กลงเป็นแบบนี้ไงล่ะ
คนที่ใช้งานจริงเฮ้ยเพื่อนนายเห็นหูฟังใช่ไหมโคตรเท่เลย
นี่นายยังอยู่รอดใช่ไหม
ใช่แล้ว
อยู่รอดเท่าไหร่
ทั้งหมดไงล่ะ
กูกลายเป็น เค เอฟ ซี แล้ววิวัฒนาการแบบนี้มึงจะวิวัฒนาการมาทำไม
เมื่อผมมีโอกาสได้คอสเพย์ตัวที่ชอบเฮ้ยเนี่ยอนิเมะแม่งโคตรเท่เลยความเป็นจริง
เฮ้ยนี่มันหนุ่มกรีดยางทรงเสพนี่หว่า
คุณกำลังดูรายการซุปเปอร์เทนคุณกำลังนั่งดูอยู่คนเดียวแบบเพลินๆ
อืม
สนุกดีนะพ่อแม่กำลังมานั่งเป็นเพื่อนคุณด้วยเอ้ยชิบหายแล้วพ่อแม่มานั่งดูรายการที่คุณกำลังดูอยู่แล้วเริ่มพูด
ชิบหายแล้วกูปิดทีวีทันไหมเนี่ยทาครีมมาแล้วยี่สิบเจ็ดปีหน้ายังหมองคล้ำไม่เคยทาอะไรเลยมาตลอดชีวิตทำไมมึงขาวกว่าหน้ากูวะ
จงใช้จินตนาการในการดูรูปภาพนี้ว่ามันเป็นรูปภาพอะไร เมื่อเพื่อนคนที่ชอบโพสต์
ขอลบเพื่อนที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ
ความรู้สึกของผม
เอาเลยสิลบกูเลยสิถ้ามึงได้จริงมึงลบกูเลยสิณถนนแห่งนี้มีประวัติกบตัวหนึ่งได้ตกลงมาจากท้องฟ้าไงล่ะเฮ้ยทำไมการบ้านมันเยอะจังวะ
คุณครูน่ะได้รวบรวมมณีครบแล้วการบ้านทั้งหมดของนายน่ะครูได้ชี้ชะตาพวกนายไปแล้ว
ขนาดลุงแก่ขนาดเนี้ยเดินไปไหนมาไหนสาวๆก็กรี๊ดอยู่เลยนะครับ
เป็นกูกูก็กรี๊ดอะ
ตุ๊กแกอะไรวะทำไมตัวโคตรใหญ่จังวะ
เมื่อคุณเรียนช่างและถูกใช้ให้มาปิ้งไก่
ไหนวัดอุณหภูมิดูหน่อยซิว่าไก่มันจะสุกหรือยัง One Punch Man
ฉันสู้เพื่อครอบครัวไงล่ะ
ทำไมมึงพูดว่ามึงจะครองโลกอยู่นั่นแหละมึงมีอะไรวะกูมีถุงมือธานอสกูมีออมิทริกสามอันแล้วกูก็มีคาถาเจไดด้วยโลกนี้เป็นของกูแล้ว
เมื่อมีคนที่แอบชอบเดินผ่าน
อืมตกเก๊กหล่อไว้ก่อนเฮ้ยเพื่อนมึงไม่ต้องทำตามกูก็ได้มึงก็ชอบน้องคนนั้นเหรอ
ไม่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 กูเก๊กตามมึงเฉยๆเพื่อนนะคนอื่นถาม
ทำไมยังไม่มีแฟนล่ะครับหรือว่าจีบไม่เป็นเหรอ
ผมนี่หน้าตาทุเรศ
แค่คิดก็ผิดหวังแล้วครับ
จะหน้าตาดีหรือไม่ดีไม่ได้ขึ้นว่าเขาจะชอบเราหรือไม่ชอบเรานะครับเขาชอบที่นิสัยการดูแลตัวเองและเป็นคนอารมณ์ดีแค่นี้ก็เพียงพอต่อการจีบสาวนะครับความรู้สึกเมื่อคุณเข้าห้องน้ำ
มันก็ออกมาดิวะมึงจะอยู่ทำไมในนั้นมึงออกมากูนึกว่าเบ่งพลัง
นกที่บินไม่ได้อาจจะไม่ใช่นกที่ไม่พยายามแต่มันเป็นนกเพนกวินยังไงล่ะรูปโปรไฟล์ที่ผมถ่ายอือหือหล่อมาดแมน handsome รูปที่เพื่อนผมแท็ก
แง่กูกลายเป็น My Little Pony เวอร์ชันไม่สมประกอบ
ต้มยำปลาหมึกหน้าร้านค้าแห่งหนึ่ง
เออกูไม่ไหวแล้วมันร้อนๆเงี้ย
ใครทำปลาหมึกกูอย่างงี้วะ
หลังจากที่ผมดูดีๆแล้วนั่นไม่ใช่ไฟ อาร์ จี บี
เฮ้ยแล้วสีส้มที่อยู่ล้อรถมันอะไรนั่นน่ะ เขียนตัวหนังสือสีดำในกระดาษสีขาวก็คนปกติทั่วไปนะเขียนตัวหนังสือสีขาวในกระดาษสีดำก็เริ่มฉลาดขึ้นมานิดนึงเขียนตัวหนังสือสีขาวในกระดาษสีขาวเรียกกูว่าอัจฉริยะเขียนตัวหนังสือสีดำในกระดาษสีดำกูคือพระเจ้าไงล่ะตื่นนอนในละคร
อืม เช้าแสนสดใส
ตื่นนอนในชีวิตจริง กูไม่อยากไปโรงเรียนถ้ามีใครสักคนมาหาคุณในวันอากาศแย่ไม่ว่าจะฝนตกหรืออะไรก็ตามผมว่านั่นคือครูคณิตศาสตร์
Surprise motherfucker วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทศนิยมกันนะ
นี่คือ skill การพิมพ์ของเกือบทุกคนตอนพิมพ์คุยปกติก็พิมพ์ช้าๆปกตินี่แหละตอนพิมพ์ด่าหรือทะเลาะกัน
กูจะพิมพ์ด้วยความไวแสงกูบอกเลยมึงพิมพ์ไม่เสร็จกูพิมพ์เสร็จก่อน
เตารีดร้อนสองร้อยองศาวินดาโล หนึ่งพัน องศาดวงอาทิตย์ ห้าพันห้าร้อยห้า องศาสไลเดอร์ที่ตั้งอยู่กลางแดด
หนึ่งพัน ล้านองศาสไลเดอร์ทีมีไข่สุกกันเลยทีเดียวครับ ดี เอ วาย ไม่ใช่เรื่องยากเจอกันที่โรงพยาบาลเพื่อน
เมื่อเพื่อนบอกกลับมาคืนดีกับแฟนแล้วความรู้สึกของผม
ไหนส่องกระจกดูซิอ๋อหมาดีๆนี่เอง
โปรดระวังหลังของคุณ
มึงเสร็จกูแน่กูย่องมาข้างหลังมึงแล้วมึงเสร็จกูแน่
อะไรเอ่ยยิ่งโตยิ่งได้แค่ยืนมอง
สไลเดอร์ไงเพื่อน
คิดถึงตอนเขาเปิดเพลงแดนซ์แล้วเราไปเต้นอยู่บนนั้นน่ะ <laughs> ใครเคยเล่นบ้างครับคอมเมนต์ทีนะครับในที่สุดฉันก็ได้ครบทุกสีแล้วสินะผมตอนอายุหกขวบพลังอำนาจทั้งหมดมาอยู่ในตัวของฉัน
ได้เวลาล้างบางจักรวาล
เฮ้ยแกนะคิดว่าออกจากเกมแล้วจะหนีข้าพ้นอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยมึงเป็นใครวะไม่รู้เหมือนกันอะ
มาดวลกันเถอะพ่อนักดาบสีดำ
นี่ฟอร์เรนมึงออกมาจากเกมเพื่อล้างแค้นโดยเฉพาะเลยใช่ไหมเนี่ย
ความรู้สึกตอนไม่มีเน็ต
เมื่อกูได้ย้อนไปในสมัยยุคดึกดำบรรพ์ยุคที่กูเอากิ่งไม้ไล่ปาหัวไดโนเสาร์อยู่
ในวันที่คุณไม่เหลือใครอย่าเพิ่งท้อไปขอให้รู้ไว้ยังมีอีกคนที่เฝ้ามองคุณอยู่
ช่วยพันแน่ถ้ามึงขี่เกินร้อยยี่สิบเมื่อไหร่นะกูจับมึงแน่ตำรวจเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
เมื่อคุณต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบพรุ่งนี้แต่จำได้ว่าการนอนเต็มอิ่มช่วยทำให้สมองดีขึ้น
งั้นกูไม่อ่านแม่งแล้วนอนดีกว่า
ครูให้ทำข้อสอบผมกับเพื่อนที่ลอกกันคุณครู
เอาล่ะดูเป็นว่าเราจะมีคนสอบตกอยู่สี่คนนะนะ
ผมกับเพื่อนทั้งสี่คนเฮ้ยชิบหายละแค่สี่คนเหรอใช่แก๊งพวกเราแน่นอนเลยมนุษย์ในโลกอนาคตในที่สุดพวกเราก็อยู่เหนือทุกสิ่งไม่มีอะไรจะหยุดมนุษยชาติได้อีกแล้วพระเจ้า
เก่งมากลูกพ่อแต่ไดโนเสาร์มันก็เคยพูดแบบนี้แหละเอาฮอนคูไปกินลูก
เด็กแว้นไม่ถูกใจสิ่งนี้ทำไมล้อเป็นสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมวะมันจะขี่ยังไงวะเนี่ยผู้หญิงแต่งตัวตั้งแต่ตีห้าเสร็จอีกทีตอนสิบโมงผู้ชายตื่นหกโมงห้าสิบสามแต่งตัวเสร็จเจ็ดโมงแค่เจ็ดนาทีเท่านั้น
จงเรียกเขาว่าเทพเจ้าแห่งความเร็วช่วยด้วยครับผมต้องการเงินไปซื้อ Death Star ลำใหม่
โอ้โหดาร์คเวเดอร์มันดีดกีตาร์ขอเงินไปซื้อ Death Star แล้วเหรอเนี่ย
หมาบวกเลเท่ากับสยองโอ้โห อะไรวะเนี่ยนี่ไงมนุษย์
ปัจจุบันได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Mojo Vision Contact Lens อัจฉริยะซึ่งจะช่วยให้คุณเห็นสักทีว่าเธอไม่ได้รักคุณ
ไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์กูก็รู้ว่าเขาไม่รักกู
ข้อสิบสองขอไข่อือข้อสิบสามขอไข่อือข้อสิบสี่ขอไข่อืออะไรนะข้อสิบห้าขอไข่ชิบหายละข้อสิบหกขอไข่
นี่กูทำถูกไหมนี่กูเริ่มสงสัยตัวเองละ
ผมที่รักเธอหมดหัวใจ
ฉันพร้อมมอบทุกอย่างให้เธอนะแต่เธอไม่เอาอะฉันหน้าโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้นะจำไว้นะนักเรียนนะต้องให้โดนจุดสำคัญเหล่านี้มนุษย์ถึงจะเจ็บมากที่สุดได้ครับ
ได้ครับนี่เลโก้มันต้องศึกษากันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ว่าแล้วทำไมเดินเหยียบเลโก้มันถึงจะเจ็บนักหนา
เจ็ดโมงสามสิบไปโรงเรียน
ยังไม่ตื่นเลย
ตีห้าไปทัศนศึกษา
กูพร้อมลุกไปทัศนศึกษาแล้วอ่ะชอบการทัศนศึกษามากๆ
ใครเคยเป็นบ้างฮะเวลาตื่นนอนไปโรงเรียนปกติเนี่ยเราจะขี้เกียจมากๆแต่พอไปทัศนศึกษาเท่านั้นแหละตื่นเช้าขึ้นมาทันทีมี energy เต็มที่สุดๆชุดปาร์ตี้เข้าพรรษา ได้เวลาเข้าร่วมปาร์ตี้แก๊งแครอทใส่แล้วกูกลายเป็นครูบาทันทีเฮ้ยครูบาใส่สีน้ำตาลไม่ใช่เหรอทำไมนายไม่ดึงเลยอะ
นั่นแหละความลับ
ของผมกับตัน
ผม up skill ผิด
กลอนประตูทั่วไปก็มีตัวล็อกอะนะกลอนประตู Pro Max ประตูบานนี้กันผีได้อย่างเดียวตอนเด็กๆใครชอบเล่นแบบนี้บ้างมีบ้านเป็นอุโมงค์ส่วนตัวโอ้โหคิดถึงคิดถึงตอนนี้ผมก็เคยทำนะคุณที่เผลอไปเหยียบหรือเตะของเซ่นไหว้แถวนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจผีแถวนั้นอ้าวน้องบ้าวทำอะไรไว้เลยน้องบ้าวกูจะตามมึงถึงบ้านเลยน้องบ้าวหนูเกาะผู้ชายกินก็ปกติดีนี่ผมเกาะผู้หญิงกินอ่าแมงดาดีๆนี่เองสิ่งที่มนุษย์เห็นปัดจากใยสักหน่อยละกันมีแต่ใยแมงมุมสิ่งที่แมงมุมเห็นอ่าช่วยกูด้วยมันมาพังบ้านกูแล้วฮะ ห้องน้ำกูเข้าใจแต่มีโถส้วมไว้สองอันนี่เพื่ออะไรมันจะมีใครมาขี้พร้อมกันด้วยผมหันซ้ายหันขวาไม่มีใครสภาพของผมอ่าเกาหน่อยละกันนะเกาซ้ายทีขวาทีโอ้ยฟิน ดี ไอ วาย ไม่ใช่เรื่องยากอีกแล้วยืมเมียมาใช้ก่อนแล้วกันนะไม่มีตัวถ่วงน้ำหนักผลไม้ต้นนี้มันน่าจะเจ้มจนน่าดูนี่คือ spider บวม บวมครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมอ้วนจ้างหมอผีดีๆมาปราบผี
โอ้ไม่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 
เรียกเทพเจ้าแห่งความมืดมาปราบผี
อ้าวใช่ถูกต้องแล้ว
อ่าเอาก็ได้
เราชอบคนมีหนวดอ่ะ
อืมมีหนวดนะจ๊ะน้องสาวชอบมีประจำเมื่อพูดถึงการเล่นเกมเล่นคนเดียวชนะรัวๆเล่นกับเพื่อนก็มีชนะบ้างแพ้บ้างนะเล่นกับเพื่อนสนิท
เฮ้ยกูลบเกมออกไปฮะไม่ต้องเล่นแล้วแบบนี้
ผีออกมาหลอกตอนตีสี่ผมที่อดนอนมาสามวันเพื่อดูผี
สงสัยสันติไม่ใช่คำตอบมึงออกมาดิกูจะบีบมึง
แม่ที่อบรมสั่งสอนให้ลูกอยู่ในกรอบผม
เฮ้ห้ามผมไม่ได้หรอกแม่วันนี้ไม่มีการบ้านนะนักเรียน
เฮ้ยดีจัง
แต่พรุ่งนี้มีสอบนะ
เออไม่ทำการบ้านดู Easy Boy เลือกอันไหนดีนะ
กดแม่งทั้งสองอันเลย
ผมว่าทั้งทำการบ้านและก็ดู Easy Boy ไปด้วยน่าจะสนุกกว่านะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับเรามาตรวจสอบกันดูว่าใครดูคลิปนี้จนจบอย่าลืมพิมพ์สองศูนย์ศูนย์หนึ่งคลิปสนุกมากๆกันด้วยนะครับผมใครที่ดูจบเท่านั้นนะถึงจะได้รู้แบบนี้นะ <laughs> ไปเลย